สวัสดีครับ ผมเฮียคิม Open Road นะฮะ วันนี้ จะนำเสนอคือรถ Lexus นะครับ ตัวนี้เป็น N X สามร้อย H นะครับ สีขาวเดิมโรงงานนะครับ สไตล์สปอร์ตแบบโฉบเฉี่ยวนะฮะ ตัวนี้มีไฟหน้าไฟเลี้ยวนะครับที่ ดีไซน์แบบทันสมัยนะครับ คันนี้เจ้าของดูแล service ดีมากๆเลยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญเปลี่ยนแบตเตอรี่ไฮบริดมาแล้วนะครับ ร่วมแสนเลยครับ จากศูนย์ Lexus เลยนะครับ ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะ ตัวนี้เป็นเครื่อง สองจุดห้า เบนซินไฟฟ้านะครับ คือไฮบริด โครงสร้างเดิมหมดเลย สติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับ ป้ายมอกสติ๊กเกอร์ฝากระโปรงอยู่ครบ หัวน็อตไม่มีขยับเลยนะฮะ คันนี้ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอน service แบตเตอรี่มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ล้อแม็กอลลอยนะครับ ไฟเลี้ยวกระจกข้าง กุญแจ keyless นะครับ อ่า กุญแจ keyless ในส่วนด้านหลังนะ ไฟเบรกแบบเลี้ยวแบบสไตล์สปอร์ตนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้า อ่า ฝาท้ายไฟฟ้าด้วย มีกล้องมองหลัง กล้องถอย เก็บสัมภาระได้เยอะนะฮะ แล้วก็พับเบาะลงไปได้ด้วยนะครับ เก็บสัมภาระได้ลึกเลยนะครับ ภายในนะครับเป็นเบาะหนังสีอิฐนะครับ เบาะปรับไฟฟ้า memory ได้ สาม ระดับนะครับ แล้วก็พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction ระบบ Paddle Shift เป็นระบบ Cruise Control นะครับ ระบบ Push Start อ่า Start Air Digital นะครับ แยกอิสระซ้ายขวา มีเป่าลมลมเย็นนะครับ ลมร้อนได้หมดนะครับ ไอตัวแดชบอร์ดด้านบนก็เป็นแบบ command นะครับ สามารถปรับหมุนปรับเปลี่ยนได้ ระบบการขับขี่ปรับด้วยปรับได้ สาม โหมด มี Eco มี Normal มี Sport นะครับ แล้วก็มี อี วี โหมดด้วยนะฮะ เบรกมือไฟฟ้า แล้วก็ในส่วนของอันนี้เป็น Wireless Charge มือถือนะครับ มีมาให้ด้วยนะฮะ ส่วนด้านหลังมีแอร์ตอนหลังนะครับ นั่งสะดวกสบายยืดขาได้เลยนะครับ คันนี้ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะฮะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะพี่ แล้วก็เข้ามาชมรถได้เลยนะครับอของเราเปิดทำการทุกวันครับ แปดโมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่งนะฮะ มาไม่ถูกไง add ไลน์มาที่ แอท OpenRoad นะฮะ เดี๋ยวแอดมินเราจะส่ง location ไปให้ เดี๋ยวพี่คิมจะลาไปพร้อมกับ N X สามร้อย H คันนี้นะครับ สวัสดีครับ